3 เหตุผลผู้หญิงชอบแฟนอายุมากกว่า 1. อ้อนได้ตลอด ผู้ชายที่มีแฟนอายุน้อยกว่า ก็มักจะชอบให้แฟนอ้อนอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ไม่ถึงขั้นงองแงงหรืองอแงมากไปนะครับ 2. ครับ เป็นที่ปรึกษาที่ดี คบแฟนแก่กว่า จะทำให้รู้สึกว่ามีที่พึ่งทางใจ เจอปัญหาอะไร เขาก็จะมีคำแนะนำดีๆ ให้เสมอนะครับ ข้อ 3 ครับ มีโอกาสนอกใจน้อยกว่า คนที่อายุมากขึ้นก็จะจริงจังกับความรักมากขึ้น ไม่เสียเวลากับการคบคบเลิกเลิกนะครับทำให้สาวๆสบายใจมากกว่าคบกับคนอายุเท่ากันหรือน้อยกว่านะครับ คุณว่าถูกต้องไหมครับ